อย่างผมก็เฝ้าดูนะครับผมก็เฝ้าดูว่าพ่อท่าน หรือพี่น้องชาวอโศกเราเนี่ย ยังดู เห็นใจแล้วก็พูดง่ายๆยังดู support สนับสนุนพลเอกประยุทธ์กันอยู่เนี่ย ผมเนี่ยไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าเรื่องการเมืองเห็นแตกต่างกันได้สบายแล้วหลายเรื่องผมก็คิดว่ารัฐบาลนี้ดีกว่ารัฐบาลที่แล้วหลายเท่าใช่ไหมครับมาชำระสะสางปัญหาเก่า
ใช่
แต่ผมก็เพียงแต่คิดว่า8 ปีเนี่ยผมคิดว่าถ้ามัน ตั้งใจอะไรมากๆเนี่ยมันต้องสำเร็จได้หลายเรื่องได้หลายในทัศนะผมก็เลยรู้สึกอย่างนั้นนะครับเพราะท่านว่า ถ้าท่านจะอยู่ต่อถ้าท่านจะเป็นนายกสมัยที่3เนี่ย มันต้องคิดกันแบบเปลี่ยนมุมมองในการทำงานให้บ้านเมืองกันใหม่เลยไหมอะไรทำนองนั้นครับพ่อท่านครับ
อาตมาเห็นว่านายกประยุทธ์เนี่ย ยังไม่สมควรจะเปลี่ยน วิธี ไม่สมควรจะเปลี่ยนวิธีอะไรออกไปหรอกวิธีที่ทำมานี่ดีแล้ว
ครับ
ดีแล้ว นะ มีความซื่อสัตย์นำหน้า มีความซื่อสัตย์ มีการรับใช้ประชาชนจริง มีความตั้งใจ มีความตั้งใจเต็มใจและทำอย่างจริงจัง และมีปฏิภาณปัญญา มีปฏิภาณปัญญาที่เป็น แกนของโลกุตระอยู่ในนั้นด้วยซึ่งอาตมา เห็น ว่า นายกประยุทธ์เนี่ย มีแกนของโลกุตระ ทั้งของตัวเองและรับถ่ายทอดมาจากของในหลวงร.9ในหลวงร.9นะโลกุตระแน่ๆเพราะท่านเป็นพระโพธิสัตว์ เพราะงั้นของไทย จึงเป็นการต่อยอดเป็นการทำงานเชื่อมต่อสืบต่อกันอย่างไม่ได้ขาดสายไปได้ ถ้าจะตัดมาให้คนอื่นเรายังไม่รู้เลยคนอื่นแม้แค่ข้อซื่อสัตย์นี่เขาก็จะได้เท่าพลเอกประยุทธ์หรือเปล่า
ครับ
ยิ่งการทำงานรับใช้ประชาชนจริงๆด้วย หรือแม้แต่จะมีคณะ ผู้ที่จะร่วมไอ้เรื่องซับซ้อนเรื่องคณะนี่นะ คณะผู้ที่จะร่วมงานเนี่ยมันเป็นเรื่องโอ้โห วิจิตรพิสดารมาก ลำบากมากเลย คณะที่จะบริหารเช่นคณะ รัฐมนตรี เป็นต้น คณะรัฐมนตรีไม่ได้หมายความว่าเป็นคนโพธิสัตว์หรือเป็นคนที่เป็นโลกุตระ ส่วนมากเป็นโลกียะกันอยู่ เพราะงั้น พลเอกประยุทธ์จึงจำเป็นจะต้องใช้ พลังงาน ที่จะ สามารถ ยืนหยัด ทำให้พวกโลกียะถึงเห็นแก่ตัวเห็นแก่พรรคพวกเนี่ย สามารถที่จะดำเนินไปตามที่พลเอกประยุทธ์สามารถทำได้ เขาทำได้พลเอกประยุทธ์ทำได้มีหลักฐานยืนยัน มีหลักฐานยืนยันมีปรากฏการณ์ที่อ้างอิงได้คือ ผลงานทำมา8ปีนี้ ตัว APEC ที่เพิ่งผ่านไปนี้ เป็นเครื่องชี้บ่ง ถึงผลว่า เขาทำพลเอกประยุทธ์ทำได้ และ ตัวบุคคลที่ตัว ของผู้นำประเทศของแต่ละประเทศมาร่วม แสดงออกแล้ว ไอ้เรื่องวิธีการไอ้เรื่องของนโยบายของเรื่องวิธีจะทำงานอะไรต่างๆนั้นมันเป็นเปลือก แต่แก่นแท้ๆคือจิตวิญญาณ อาตมามองเห็นด้วยปัญญาหรือภูมิของอาตมาว่าจิตวิญญาณของคนที่มาร่วม APEC เนี่ย appreciate ทั้งนั้นเลย รับได้ และยินดีที่จะให้ประเทศไทยเมืองเล็กๆเนี่ย เป็นแก่นแกน